สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกคน มาพบกับครูไอซ์วันนี้คุณครูจะมาสอนบทที่2อ่านตามครูไอซ์นะคะ บทที่2ภูผา ค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ อ่านตามครูไอซ์นะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องในบทที่2เรื่องภูผา ก่อนที่นักเรียนจะอ่านนะคะ ครูไอซ์อยากให้นักเรียนทุกคนเวลาอ่านใช้มือชี้คำแต่ละคำนะคะ แล้วก็ช่วยกันอ่านออกเสียง นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ เรามาอ่านตามคุณครูไอซ์กันนะคะ เอามือชี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว เปิดหน้าต่อไปค่ะ เอามือชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ เก่งมากค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องในบทที่2นี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมต่อไปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เรามาอ่านพร้อมครูกันนะคะ แต่อย่าลืมเอามือชี้ตามด้วยล่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ขอ ผอ สอ หอ งอ พอ พอ มอ รอ ลอ อ่านเลขไทย 1 อ่านว่า 1 2 อ่านว่า 2 3 อ่านว่า 3 4 อ่านว่า 4 5 อ่านว่า 5 ต่อไปเป็นการอ่านแจกลูก นักเรียนอย่าลืมเอามือชี้ตามเวลาอ่านด้วยนะคะ หน้านี้จะมีสองสระนะคะ ได้แก่สระอีที่อยู่บนพยัญชนะ และสระอูที่อยู่ข้างล่างพยัญชนะนะคะ เรามาเริ่มจากสระอีค่ะ กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ต่อไปเป็นสระอูค่ะ เอามือชี้แล้วอ่านไปด้วยกันนะคะ กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำ เด็กๆทุกคนเรามาอ่านไปพร้อมๆครูไอซ์กันเลยค่ะ เอามือชี้ที่คำแล้วเราจะไปพร้อมๆกันเลยนะ ดออีดี รออีรี ปออูปู พออูภู พออาพา ลออาลา ผออาผา ต่อไปค่ะ ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ และกิจกรรมสุดท้ายของบทที่2อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก